ค่ะอาจารย์ติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์ที่แล้วคุณหลอกดาวอ่ะ
โดนหลอกจนชินแล้วตอนนี้
<laughs> คุณหลอกดาวตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย
<laughs>
คือภาพโดยรวมเราเห็น POC ยังคงลดลงนะครับผู้ชมไม่ได้ bias ว่ามันจะเปลี่ยนทิศหรืออะไรนะ แต่พอราคามันปิดยืนเหนือ POC มันก็อยู่บนความคาดหวังนะ สัปดาห์นี้ทำเหมือนกันเลย
ต้องครับ
เนี่ย
ก็ยังคงต้องบอกว่ามันก็ยังลดลงมาหนึ่งสองสามสี่
<laughs>
ห้าหกเจ็ด สัปดาห์ติดต่อกันเกือบจะ2 เดือนแล้ว
ค่ะ อันนี้คืออยากบอกคุณผู้ชมว่าที่ใครที่เทรด TFEX แล้วเขาบอกว่าอย่าสวนเทรนด์หรือแม้กระทั่งลงทุนในหุ้นน่ะอย่าสวนเทรนด์น่ะพอสวนคือมันอาจจะได้แค่แบบนิดเดียวนะแล้วต้องรีบปิด position เพราะถ้าสวนเทรนด์แล้วแบบ MM มาเรื่อยๆจานเป็นลมมาแล้วนะเนี่ย
ใช่ ถ้าเราเล่นแบบสวนเทรนได้ไหมผมว่าเราเล่นได้แต่เรามีจุด stop loss ชัดเจนแต่ถ้าสมมติว่าเราเล่นไปตามเทรนด์อ่ะบางครั้งเราจะอาจ MM เราอาจจะสู้ต่อได้ อืม
อ่ะอันนี้ฝากไว้นะคะ เพราะว่ายืนยันตอนนี้คุณผู้ชมดูจากกราฟที่จันตีเปิดนะ ยังคงเป็นแนวโน้มขาลง ยังไม่ได้เปลี่ยนแนวโน้ม
ใช่แล้ว
ยังไม่ได้เป็น sideway ใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเขายังคงมี new low
ถูกต้อง แล้วก็
อ่ะ
POC วีคที่แล้วอยู่ที่732 733 แต่ก็เหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วที่ราคามันสามารถขึ้นไปปิดเหนือ
นะ
POC ได้เช่นเดียวกันวันศุกร์ที่แล้วกับวันศุกร์นี้เหมือนกันเลยนะครับนั้นจริงๆภาพ มันจะถูก cancel เหมือนถ้ามันมี new low มันก็จะเป็นภาพของการลงต่อ แต่ถ้าสัปดาห์นี้เหมือนเดิมนะครับถ้าสามารถที่จะเทรดเหนือ733ได้ ก็มีแนวโน้มที่จะสะสมให้สัปดาห์นี้มี POC ที่เพิ่มขึ้นสัปดาห์แรกก็เป็นไปได้ ขอให้สักวันจันทร์อังคารพุธแนวรับ733รับให้ได้นะครับแต่มีข้อแม้ว่าก็ไม่ควรจะทำโลใหม่ ถ้าทำโลใหม่ก็เอาเป็นว่าราคาก็ไม่รู้จะไปสิ้นสุดโลที่ตรงไหนตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังในการลงทุนมากๆถ้าสมมติว่าเราเทรดสวนเทรนด์นะครับ ถ้าภาพของตัว POC วีก็ประมาณนี้
ตอนนี้จะบอกจติว่าคือภาพแนวโน้มเป็นขาลงก็จริงนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าพอเราจะเปิด short ตรงนี้ก็แบบแหมลงมาซะเยอะแล้ว แต่พอจะสวนเทรนปุ๊บมันก็แบบว่า
ใช่
เอาเต็มที่นะ10 จุด
ใช่
แล้วหลังจากนั้นถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ใช่
ไม่รีบปิด position ทำกำไรปุ๊บนะ คืนตลาดหมดอีก จริงๆนะ TFEX Series เนี่ย
ใช่
อ่ะงั้นมาดู OI เราเห็นนี่คือเราดูจากแท่งเทียนแล้วก็ดูจาก POC นะคะ OI จริงๆ แล้วสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์ติบอกว่าตั้งข้อสังเกตมันเริ่มมีอะไรมันเริ่มมีอะไร แต่หลังจากนั้นมันมีไหม
จริงจริงๆ OI เราสังเกตได้ว่าถ้าเราดูขออนุญาตจอเล็กๆหน่อยนิดนึง
ค่ะ
ถ้าเราเห็นตัวด้านบนเนี่ยมันจะเป็นซีรีส์ H ด้านล่างด้านบนนะด้านล่างเป็นซีรีส์ M
ค่ะ
เราก็จะเริ่มเห็นแนวโน้มว่าถ้าเราเปิดเทียบวันต่อวัน เราจะเห็นว่าตัวการเปลี่ยนแปลงของซีรีส์ H กับ M เนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนกันละอาจจะมีภาพของการที่มันแตกต่างกัน เริ่มมีความแตกต่างกันเล็กน้อยให้เห็นแสดงว่าตัว OI เนี่ยอาจจะมีเริ่มของการถ่ายซีรีส์แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราดูตัว OI ให้ท่านผู้ชมเห็นภาพแบบนี้ก่อน เวลาเราดู OI เราดูแบบนี้ เราจะดูว่า ภาพของ OI มันไปสนับสนุนการลงต่อไหม แต่สังเกตว่าการที่ลงมา lower low ลงมา lower low ลง break lower low เนี่ยภาพของ OI มันจะเพิ่มขึ้นไปสนับสนุนว่า movement ของ OI มันอาจจะเปิดสถานะ short เพิ่มขึ้นทีนี้ให้เราสังเกตว่าตอนที่เขาหลุด low ตรงนี้มานะครับแท่งนี้ที่หลุดลงมาเป็นยังไงมันก็ยังสนับสนุนภาพของการลงต่อแทบนี้ที่ลงมาเป็นยังไงครับ ภาพนี้มันผิดปกติ คือการลงมาครั้งนี้เนี่ยมันไม่สนับสนุนของการที่ OI อ่ะมันเพิ่มขึ้นนะ แต่มันกลายเป็นว่าพอทำ lower low OI มันลดลง มันเป็นไปได้ว่ามันอาจจะไม่ได้เปิดสถานะ short เพิ่มแต่การที่ OI ลดลงมันคือการปิดสถานะทั้งสองฝั่ง นั้นภาพของการ rebound มันอาจจะเกิดได้จากแท่งนี้ อันที่หนึ่ง ในฝั่งของซีรีส์ H นะผมก็มองว่าตัว OI สัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะบอกว่าราคาอาจจะออกข้างก่อน คือคำว่าออกข้างคืออาจจะไม่ได้ทีเดียวขึ้นไปแบบนี้ แต่อาจจะแบบสะสมก่อนว่าตึ๊ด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 แล้วเริ่ม break high ให้เห็น
อืม
ทีนี้พอเริ่ม break high ให้เห็นแท่งนี้ครับอาจจะเป็นสัญญาณว่ามันเกิดการกลับตัว ถ้าเราดู OI เก่งๆเราไปรอให้ OI มันบวกในแท่งนี้ เป็นการ confirm ว่าเป็นการเปิดสถานะ long เพิ่ม
อืม
อันนี้ในฝั่งของ OI ก็อ่านได้แบบนี้ครับจอย
ค่ะ OI คือสถานะคงค้างนะคะคุณผู้ชม
ถูกต้อง
ในแต่ละวันเขาจะมีสรุปว่าสถานะคงค้างอ่ะเท่าไหร่ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราดูจาก OI ถ้าดู OI เพียวๆเราจะไม่รู้ว่ามันเป็นสถานะคงค้างที่เป็น short หรือ long
ถูกต้อง
ต้องเอามาเปรียบเทียบกันแบบนี้แต่ว่าที่อาจารย์ติทำให้คุณผู้ชมดูเนี่ย ทำไมเราถึงต้องไปโฟกัสในบางแท่ง ไม่โฟกัสทุกแท่ง
ถูกต้อง
ทำไม
โฟกัสในจังหวะที่มันมี price action ออกมา
เพราะเราอยากรู้ว่าไอ้ตรงที่มันมีนัยยะของแท่งเทียนแท่งนั้นอ่ะมันซื้อหรือมันขายหรือมันทำ position เหมือนเดิม
ถูกต้องถูกต้อง
ณวันนี้แค่แท่งสุดไม่ใช่แท่งสุดท้ายแท่งที่หลุด low ลงมามีนัยยะเพราะว่ามันเริ่มทำกลับด้านแม้ว่าจะไม่ได้เยอะ
ถูกต้องครับ มันไม่สนับสนุนภาพของการลงต่อเหมือนที่มันเคยทำมาเห็นไหม
อืม
ทุกครั้งที่มันหลุด low ลงมาเนี่ย ภาพของ OI กับ Volume มันเพิ่มขึ้น มันไปสนับสนุนภาพของการเปิดสถานะเพิ่มขึ้นในฝั่ง short
อืม
ภาพที่เห็นล่าสุดตรงนี้ครับ นี่ภาพนี้มันไม่ทำ pattern เหมือนที่มันเคยเกิดขึ้นมา มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแถวๆนี้ในซีรีส์ M ซีรีส์ M มันชนประมาณสัก 725 แล้ว ก็อาจเป็นไปได้ว่าแถวๆนี้ก็อาจจะถ้าหลุด 725 ในซีรีส์ M ก็ลงไปถึง 700 อย่างที่บอกว่าลงไปทุกๆ strike price ใช่เพราะว่าช่วงนี้คือแนวรับเราค่อนข้างจะดูยาก
ทุกๆ 25 จุด อืม
ใช้แนวรับในฝั่งของ option เป็นตัวช่วยแทน
ค่ะ
นะ ประมาณนั้นครับ
ถ้าอันนี้บนความคาดหวังนะคะว่า OI มันเริ่มมีอาการนะแล้วก็คาดหวังการ sideway จนกระทั่งถ้ามันจะเบรกแล้วดูว่า OI มันจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะแต่ว่าคำถามคือสมมตินะนี่คือภาพบวกที่เราคิดว่ามันจะเกิดแต่ถ้าเกิดว่ามัน
ต้อง
sideway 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 แล้วมันหลุด low อีกแล้ว OI มันเพิ่มขึ้นแปลว่าไอ้แท่งที่เราคิดว่ามันมีอะไรผิดปกติมันถูก cancel ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับ ถูกต้องเลยครับ
อืม
คือภาพของมันเนี่ย สมมติถ้ามันลงต่อ ตูดลงมาแล้วก็ OI มันเพิ่มขึ้น แสดงว่ามันก็จะเอาลงต่อ
อืมมันก็หลอกเราอีก
ดังนั้นคือถ้าเราเทรดเราอาจจะต้องรอ pattern ให้มันยก high ก่อน
อ่า
แล้วไปดูการ confirm แท่งนี้ว่า OI มันเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ ซึ่งถ้า OI มันเพิ่มขึ้นแล้วมัน break high แท่งนั้นคือแท่งเปิด long
ถูกต้อง เปิด long ใหม่
แต่ว่าเป็นการเปิด long ใหม่แบบสวนเทรนอยู่ดี
ถูกต้อง
ภาพโดยรวมของการที่จะกลับแล้วก็เปลี่ยนแนวโน้มจริงๆมันจะต้องกลับไปที่เท่าไหร่คะอาจารย์
ภาพมันจะค่อยๆไปทีละนิด
มันจะต้องยก
คือ
high ยก low ไปเรื่อย
ได้พอยก high ไปอันนี้คืออาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการ
ๆอืม
confirm ว่าตรงนี้คือการกลับตัว แต่พอจุดแท่ง day แท่งนี้เราเช็ค OI ว่ามันเบรกจริง ด้วยการที่มี OI กับ Volume ไปสนับสนุนมัน แล้วเราก็ดูภาพของการดูว่าเอ๊ะ POC ที่มันเคยลงมา 7-8 สัปดาห์ติดต่อกัน สัปดาห์นี้มันสามารถยก POC เพิ่มขึ้นได้ด้วยไหม ถ้ามันมีเงื่อนไขที่ 1 เงื่อนไขที่ 2 มันก็สามารถที่จะทำ checklist ว่าอันนี้อาจจะเป็นเริ่มของเทรนขาขึ้นละ
อืม
ภาพของมันจะค่อยๆทำ high เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าว่าแล้วแต่ใครจะมองว่าเทคนิคไหนมองว่ามันคือการกลับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว เราอาจจะใช้ MACD ประกอบ อาจจะใช้ EMA ประกอบ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนได้เลยว่ามันจะกลับขึ้นมาเป็นเทรนขาขึ้นได้เมื่อไหร่
อืมกับ OI ปริมาณ OI เท่าไหร่ถึงมีนัยยะ มีไหมคะหรือว่าแค่มันกลับด้าน
อันนี้คือเป็นการดูส่วนต่างของ OI แต่ถ้าเกิดเราดูตัว OI เพียวๆเลย ให้เราดูปริมาณ OI ที่เกิดขึ้น นะก็ปริมาณ OI ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะดูเหมือนกับเราดู volume ได้เลยว่า OI ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน อย่างวันศุกร์ล่าสุดเนี่ย OI อยู่ที่ประมาณ เนี่ยมันไม่ขึ้น อยู่ที่ประมาณ 540,000 contract วันพฤหัสอยู่ที่ 560,000 contract วันพุธ 570,000 เวลาเราดูเป็นเชิงปริมาณแบบนี้เราจะดูยากว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงเท่าไหร่ แต่เมื่อสักครู่นี้ผมทำให้ท่านผู้ชมเห็นว่าถ้าเราเอาแท่งมันมาลบกันเราจะเห็นว่าอ๋อมันลดลงนะในหลัก 20,000 30,000 40,000 ให้เห็นแบบนี้ นั้นการดู OI อย่างที่จอยถามเมื่อกี้ถ้าเราดูในเชิงปริมาณอย่างเดียว นะครับ เรารู้อะไรได้บ้างเราดูได้แบบนี้ว่าทุกครั้งที่ตัว OI มันขึ้นไปแตะแต่600,000อ่ะถ้าเกิดผมทำเส้นให้ท่านผู้ชมทางบ้านดู เวลาช่วงที่มันแตะ600,000เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ้นสุดของเทรนด์ใดๆเพราะปริมาณมัน peak จัด
อืม
มันก็เป็นไปได้ไหมว่าช่วงเนี้ย ตัว OI อ่ะมันสูงมากแล้วนะ แต่แถวเนี้ย เห็นไหมครับมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของเทรนด์จุดเริ่มต้นของเทรนด์แต่แถวนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าเราดูตัวการสะสมของปริมาณ OI ในเชิงปริมาณอย่างเดียวนะ แต่มันไม่ได้เป็นบอก
ดูปริมาณมันจะมีนัยยะตรงนี้แหละมันไม่ใช่เป็นคือถ้าดูเทียบวันต่อวันจะดูยาก
ใช่แต่เมื่อกี้เนี่ยเราสามารถดูเป็นวันต่อวันที่เป็นจุดที่เล็กกว่าแต่อันนี้คือเราคาดคะเนเป็นโซนของเขาว่าเวลา OI เขาแตะขึ้นไปถึง 600,000 แล้วเริ่มลดลงเมื่อไหร่ก็แสดงว่ามันมีโอกาสที่ตรงนี้มันเป็นการแบบทยอยที่จะปิด short ละ คือการเปิด short เพิ่มมันคงไม่มีละเรามองแบบนี้อาจจะเป็นการทยอยปิด short ไปเรื่อยๆ match short ไปเรื่อยๆจน OI มันหายไป ก็เป็นไปได้ว่าถ้า OI มันจะเพิ่มขึ้นรอบใหม่แสดงว่ารอบนี้คงเป็นรอบขาขึ้นมากกว่า
อันนี้ add เข้าไปได้สำหรับ OI แต่ว่าเป็น Trading View นะคะคุณผู้ชมที่จะเห็นภาพ ตามอาจจะติดได้แบบนี้นะยกเว้นว่าใครขยันเอาจาก
ต้อง
TFEX มาแปลงเป็น Excel <laughs> แล้วก็
ใช่ใช่
ดูได้ดูปริมาณของ OI ได้
ดูในถ้าใครเทรดเครื่องมือตัวของฟรีก็มีนะครับของ eFin ก็มี ลองดูไม่จำเป็นต้องไปใช้อะไรที่เราไม่ถนัด
ค่ะอาจจะลองไป add ดูยังไม่เคยใช้ใน eFin เหมือนกันไม่รู้ว่าดูจากตรงไหนแต่ว่าถ้าดูจาก Trading View ดูหน้าจอแบบที่อาจารย์ติทำให้ดูแบบนี้นะคะอันนี้เป็น OI เดี๋ยวใครฟังแล้วแบบว่ายังไม่ค่อยเข้าใจยังไงเดี๋ยวดูย้อนหลังได้กับอีกหนึ่งคำถามที่ถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วเวลาหมดมาดูได้ตอนท้ายนะคะว่าถามว่าสมมุติว่าเดือนนี้เราซื้อไปแล้ว ที่ทำ DCA แบบที่อาจารย์ติว่าเราซื้อไปแล้วแต่ว่าในระหว่างเดือนมันยังคง คือราคามันยังคงลงต่อเราจะไม่ซื้อแล้วใช่ไหมในเดือนนี้
ถูกต้องเราซื้อแค่ครั้งเดียว
คือ1เดือนเราซื้อแค่ไม้เดียวนะคะเราไม่ใช่ซื้อต่อเนื่องต่อเนื่องในเดือนเดียวนะ
ต้องซื้อครั้งเดียว ถูกต้อง
แล้วเราค่อยไปลุ้นเดือนหน้า
ถูกต้องเราต้อง
ถ้า seasonal life มันยังลงอยู่ก็ค่อยไปซื้อเดือนหน้าอีกไม้หนึ่ง
วางแผน คือเราต้องวางแผน คืออารมณ์มันเหมือนกับว่าจริงๆก็คือเอ๊ะทำไมมันเกิดภาพซ้อน อ่ะไม่เป็นไร
เนี่ยคุณผู้ชมดูนี่
คือสมมุติว่าตัวนี้เป็นหุ้นตัวหนึ่ง เวลาเราวางแผนว่าเราจะซื้อหุ้นเดือนนี้เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสาม อ่าเดือนที่สี่เดือนที่ห้าเดือนที่หกใน6 เดือนนี้ เราต้องวางแผนไว้แล้วว่าเราจะซื้อ DCA ในอัตราส่วนที่เท่าเท่ากัน และเราจะซื้อแค่หนึ่งครั้งในหนึ่งเดือนนั้น ทีนี้มันมีคำถามเวลาเรา DCA มันมีตั้งแต่วันที่หนึ่ง Day ถึง30คำถามคือควรซื้อที่วันไหน
ค่ะ คือถ้าเป็นหลักการทั่วไปมันก็แบบให้ซื้อทุกวันที่1ทุกวันที่15ทุกวันที่30อะไรเงี้ยอ่ะของเราซื้อวันไหน
อ่าถูกต้อง ผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเท่าที่ผมเทรดตัว TFEX มา
ค่ะ
ราคามันจะลงต่ำสุดประมาณช่วงวันที่22ถึงวันที่26 27แถวๆนี้ นั้นให้เราซื้อสัปดาห์ที่3ของเดือนจะได้ราคาต่ำที่สุดของเดือนนั้น คือเรา DCA อ่ะเรารู้ seasonal ใช่ไหมว่าเดือนไหนลง
อืม
ถ้าเรา seasonal ในจำที่เป็นวันเหมือนกันเราอยากจะรู้ว่าวันไหนมันลงต่ำสุดเหมือนกัน
อืม
นั้น seasonal ในหลักวันก็คือวันที่22ถึงวันที่26ถ้าในหลักวีก็คือวีคที่3
ค่ะ อ่า
เราสามารถดูหลักชั่วโมงได้ด้วยนะมี stat
อ่า
อ่า
เอาเป็นหลักวันก่อนเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวหลักชั่วโมงเดี๋ยวหลักชั่วโมงจะไม่ได้ทำอะไรต้องนั่งเฝ้าจอเอาเป็นหลักวันไปก่อนอันนี้คืออาจารย์ติ
อ่า
backtest มาให้แล้วนะสัปดาห์ที่3นะ
ถูกต้อง
ถ้าอยากซื้อสัปดาห์ที่3เอ้าก็แปลว่านี่ใครที่ดูเราสัปดาห์ที่แล้วยังไม่ได้ซื้อต้องซื้อสัปดาห์นี้ใช่ป่ะนี่สัปดาห์ที่ 3เองเนี่ย
สัปดาห์ที่สามรอสัก22ถึง25เนี่ยมันจะเป็นสัปดาห์ที่ มันอาจจะเป็นการถ่ายซีรีส์
อ่า
แล้วทุกๆครั้งเวลามันปิดซีรีส์มันจะปิดไม่ high สุดก็ low สุดเสมอไม่ใช่ไม่เสมอสิส่วนใหญ่
อืม ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่นั่นถ้าเกิดหุ้นเนี่ยมันก็จะทำจุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดที่ประมาณช่วงวันที่22ถึงวันที่26
อ๋ออันนี้อิงเขาเรียกว่าอิง
เช่นเดียวกันเรารู้ว่า
correlation เทียบกับ TFEX
ถูกต้อง เช่นเดียวกันสมมติถ้าเราอยากจะ realize บ้างในพอร์ต DCA เราควรจะ realize ในวันในเดือนไหนของปี เพื่อไปเก็บหุ้นใหม่ในปีหน้าเราก็ควรจะ realize ออกในเดือน November แล้ว November ก็ควรจะออกวันที่25 November ไง
อ่า
คือหลักการเดียวกันคือมันจะขึ้นเยอะมากเลยในเดือนที่ DC ที่มันเคยเกิดขึ้นมาในอดีตแล้วมันจะดีมากเลยถ้าออกวันที่25
อืม
แต่มันไม่ได้แบบ100%เป๊ะมันเป็นแค่เราเก็บข้อมูลมา
ค่ะ เดี๋ยวเราลองกัน เราลองกันเลยค่ะปีนี้มีโอกาสลองเพราะว่าเราอยู่ในจังหวะที่ตลาดให้เราลองด้วยเยอะในหุ้นเยอะตัวด้วยนะคะคุณผู้ชมลองเลือกมาสักตัว2ตัวก็ได้ที่จะ DCA ตามวิธีการของอาจารย์ติแล้วเดี๋ยวเราไปดูผลกันในเดือนพฤศจิกายนว่าเป็นยังไงนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ติมากค่ะ
ได้เลยครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ